สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อจ้า อ๋อ ก็บอกกันอีกแล้วกับบุญรอดได้รถลูกสาวยายลอง มื้อนี้มี เอฟ ซี ส่งขนมมาให้สิให้น้องเล่เป็นคนเปิดเด้อจ้าเลย อ่ะเปิดเลยเด้แกะเลย ส่งของมาให้เนาะ เอฟ ซี ผู้ใจดีผู้นั้นก็คือ คุณป้ากมลลักษณ์ค่ะป้ารักของเฮานี่ล่ะ ป้ารักส่งของมาให้ ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะ แต่มันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เลยพี่น้องในกล่องแต่บ่รู้แม่บ่รู้ว่าเป็นหยัง ให้น้องเล่เปิดค่อยๆเปิดนะลูกบรรจง สองไอ้น้องเพิ่นร่วมใจกันเปิด อันผู้น้องก็ท่ารุ่นอ้ายเปิด <laughs> น้องบุญรอดกับรุ่นไอ้เล่เปิด ไอ้เล่เปิดจ้อง เห็นบ่ ลอก
อืม
<laughs> ตัดกลางจ้ะลูกตัดกลางหนีบตัวกลาง ตายแล้วเศร้าแล้วบาดตัดกองสิพี่น้องก็เศร้าแล้วบักหมูข่อย
อ่า
เอาแม่ก็บอกว่าหนีบกลางแล้วลูกหนีบขอบสองข้างแล้วก็หนีบกลางตัวลูกโอ้จะมันฉลาดคักลูกข่อย ยันได้เป็นควายอยู่พี่น้องโอ้ได้เป็นครูสิดอก ว่าผิด ล้ำผิดกว่า เย้ อะไรค่อยๆหนีบไปลูกเอ้ย สี่ขวกออกเลย สี่ขวกออกเลย นี่เปิดดูจิมีอะไร มันคืออะไร อ๋อพี่น้องจ้าขนมจ้ามันคือขนม คุณป้ากมลลักษณ์ส่งขนมให้เรากินนะคะ ขอบคุณในหลายจ้าคุณป้ารักจ้า เอาไปลองเล็กกล่องหนึ่งเอาโลดเล็กเสียวหยัง เลือกเอาเล็กเสียวหยัง แม่ให้อันนึง
อ่า
เอาเอาอะไร
อันนี้
เออเอาอะไรก็เอามานั่น เอาไว้
แกะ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 
ขนมแล้วจ้า เอามากูอะไร บุญรอดจะไปเฮ็ดขนมส่งมาให้หลายอันอยู่พี่น้องเบิ่งแม่สินับหนึ่งสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้า
หก
ห้า หก สอง สี่ หก เจ็ดอันกับน้องเล เจ็ดเอาโอ้มันรถเก็บใส่กล่องแล้วพี่น้องเอ้ย เจ็ดอัน อันนี้ของอัน นี่หันแม่จะไว้กินกับน้อง ให้น้องเล่สองอันจ้ะขอบคุณป้ากมลลักษณ์เด้อจ้าเด้อส่งขนมมาให้บุญรอดของเฮากิน ยายแม่สิแกะให้กินลูก จ้า นี่บักลาต้องกินอันนี้นี่นี่นี่มันตั้งบ่เผ็ดนี่ อันนี้นี่ก็แซ่บอยู่ ขอบคุณหลายๆเลยจ้าคุณป้ากมลลักษณ์จ้าขอบคุณหลายๆ ขอให้ป้ากมลลักษณ์อยู่ดีมีแฮงอย่าได้เจ็บได้ไข้เป็นลมโพลมไส้ ให้ผู้ขาและลูกน้อยๆให้ลูกให้หลานของเจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดซุผู้ทุกคนเด้อ
นั่นก็เถอะ
ขอบคุณ ขอบคุณในความใจดีของเจ้าขอบคุณในความมีน้ำใจของเจ้าและจ้าคุณป้ากมลลักษณ์อ้าวบักลาเก็บใส่กล่องลูกบุญรอดเก็บใส่กล่องเร็ว เอาขนมมาใส่กล่องเร็ว เออเก็บใส่กล่องเออ อ่ะเก็บเก็บมาใส่ให้มันเบิดลูกเก็บ เก็บมาใส่ เก็บมาใส่กล่องเร็วเออขอบคุณนะจ้าคุณป้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าเอามาใส่เออใส่ดีๆเออเอามาใส่ให้มันเบิดนี่ เก็บมา เก็บมาใส่เร็วๆลูกอ่ะบุญรอดเก็บมา เอามาใส่ในรังเก่งบ่พี่น้องเอ้ยใส่ได้เด้บุญรอด ใส่ได้เด้อ บอกได้อยู่เด้เอามาใส่อีกอันนึงเนี่ยลูกเอามาใส่เด้อ
ได้
เอออันนั้นเอามาใส่เอามาใส่เอามาใส่ใส่ไหมเก็บไปเลย เก็บใส่รังเร็วเร็ว เร็วเอามาใส่รังให้มันเบิด เก็บไปเก็บไปเออ อ๋อเก่งจังเลย ขอจบคลิปสำนี้แล้วเด้อจ้าเด้อขอบคุณป้ากมลรักมากมายเด้อจ้าเด้อ ขอจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บุญรอดน้อยของเฮาในเด้อ ขอบคุณจ้า เอฟ ซี จ้า